สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มีทางบ้านถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการบันทึก rune นะครับ ว่าเออเนี่ยมันบันทึกยังไงนะครับ บันทึก rune กับบันทึก artifact บันทึกยังไงนะครับแล้วก็มีความดีความชอบอะไรทำไมถึงต้องบันทึกด้วยนะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอันนี้เป็นระบบที่หลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการบันทึก rune แล้วก็บันทึก artifact นะครับผมอ่าเพราะว่าต้องเรียกได้ว่าจริงๆ คือใครที่ไม่ได้เล่นตีซีกบ่อยๆจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยชินกับระบบนี้สักเท่าไหร่ ซึ่งวันเองก็เป็นเหมือนกันนะ ตอนที่แบบยังไม่ได้ตีซีกอะไรพวกนี้จริงจังใช่ไหมก็ระบบการแบบบันทึก rune คืออะไรวะเออบันทึก artifact คืออะไรวะงงวะอะไรเงี้ยเออมันทำได้ทั้งตัวข้างนอก แล้วก็ตัวของ RTA ด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาสาธิตกันนะครับผมอ่ะระบบบันทึก rune คือมันจะเป็นการบันทึก rune ณปัจจุบันนะครับผมแล้วก็บันทึก artifact ณปัจจุบันที่เราทำสมมติว่าอย่างผมผมทำ rune ซิกบอลมาใหม่ หรือผมทำทีมบุกทีมกันอะไรมาใหม่ก็ตามนะครับผมจะมีในเรื่องของการบันทึก rune เสมอนะครับมาตรงคำว่า rune นะครับหน้า rune เนาะกด rune ไปจัดการครับจะเห็นตรงฟันเฟืองตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าตรงนี้นะฟันเฟืองตรงนี้นะผมเป็นรูป rune นะครับแล้วก็เป็นฟันเฟืองเนาะอันนี้เราเขียนมันจะเขียนคำว่าบันทึก rune ของ monster กดบันทึกไปครับ มันจะเสียเงิน สองแสนนะครับผมเห็นไหมมันจะเสียเงิน สองแสน ในการบันทึกต่อหนึ่งครั้งนะครับผมอ่ะเราไม่สามารถบันทึกทีทีได้นะครับ มันจะต้องทิ้งเวลา สิบ นาทีนะครับผมเสีย สองแสนนะครับแล้วก็บันทึกไปนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมข้อมูลของ rune ถูกบันทึกทั้งหมดแล้วนะครับผมทีนี้เวลาผมจะทำ rune ทุกคนอ่ะอันนี้สาธิตให้ดูนะครับเปลืองเงินมาก เงินจะหมดตูดอีกแล้วเนี่ยเปลืองเงินมากเปลืองเงินมาก สมมติสมมติสมมติแล้วกันนะครับผมอ่ะสมมติผมโยก rune ของตัวเนี้ยไปใส่ให้โฮมุนคุลัสโฮมุนคุลัสนะครับผมอ่ะอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วพอมันเป็นแบบนี้เสร็จปั๊บเราอยากได้เซตเดิมเพื่อนๆเราอยากได้ rune เซตเดิมที่เราทำใช่ไหมครับเราก็กดคำว่าโหลด rune ครับเห็นไหมโหลด rune นะครับตรงตรงนี้นะครับโหลด rune ของ monster ทั้งหมดนะครับที่เวลาเพิ่งเราบันทึกไปมันจะบอกวันที่เนาะบอกวันที่นะครับบอกเวลานะผมอ่ะโหลด rune จะเสียตัวของค่าโหลดเนี่ยสองแสนคุณจะคุณจะเปลี่ยนกี่อันก็ตามมันจะเสียค่าค่าโหลด rune นะสองแสนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะรวมค่าถอดค่าถอด rune นะครับผมอ่ะก็รวมสุทธิกันมานะครับแล้วเราก็กดใช้ปั๊บนะครับผมอ่ะเรียบร้อยเห็นไหม rune ทุกอย่างก็จะกลับไปอยู่ใน phase เดิมครับเห็นไหม easy easy เลยครับทีนี้ตัวของ artifact ก็เช่นกัน artifact ครับผมติ๊กคำว่าบันทึก artifact ครับอืมบันทึก artifact นะผมก็เสียเหมือนกันครับ สองแสนโอเคนะครับแค่นี้เลยง่ายๆแต่ว่าอันนี้ไม่ขอทำให้ดูแล้วกันนะเรื่องของ artifact น่าจะทำเป็นทุกคนแล้วนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวในคอนเทนต์ของ RTA บ้าง RTA ก็ทำได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่ไม่ทราบนะผมอ่ะ RTA ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะโหลดข้อมูลที่ใส่เอาไว้ก่อนหน้านี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ มันจะมีบันทึกอยู่นะครับ มันจะมีบันทึกอยู่นะครับผมไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมแต่ของผมอะตอนนี้คือผมได้ทำ rune ไปเยอะมากแล้วนะครับผมอันนี้คือโหลดไม่ได้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าโหลดโหลดไปปั๊บทุกอย่างเปลี่ยนนะครับผมโหลดไปปั๊บทุกอย่างเปลี่ยนนะครับ artifact ตรงเนี้ยกดเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับผม rune กับ artifact เหมือนกันนะผมโหลดตรงนี้นะครับผมเหมือนกันนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่ชงยังไม่ทำนะครับมากดตรงนี้ได้ ข้อดีข้อดีของการทำตัวของบันทึก rune ตรงนี้คืออะไรบ้าง สมมติในกรณีที่เราไปทำคอนเทนต์อย่างอื่น ตัวอย่างเช่นอ่ะเราไปทำทีมฟาร์มใหม่ หรือไปทำอะไรใหม่ใช่ไหมครับ อันเก่าเนี่ยเราควรกดบันทึกไว้ก่อนนะกดเสร็จปั๊บนะครับ แล้วเราไปทำทีมฟาร์มใหม่ทีมอะไรใหม่ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้มันเกิดมันเคสมันแตก หรือมันมัน fail หนักกว่าเดิมเงี้ย เราก็กด rune โหลดกลับมาอะไรประมาณนี้เป็นต้น มันทำให้สภาพคล่องของการบริหาร rune เนี่ยมันสวย มันมันแบบโอเคขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่ทำทีมแตกหรืออะไรแตกเนี่ยมันก็สามารถที่จะดึง rune กลับมาได้ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็ เรียกได้ว่าเป็นระบบอีกระบบหนึ่งที่ดีนะครับผมข้อดีคือมันทำให้เราเอ่อประหยัดนะครับผมในเรื่องของเวลาในเรื่องของการทำลงทำ rune เนี่ยมันสามารถโยกได้เลยโยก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 เสร็จปั๊บแล้วก็ดึงกลับมาทีเดียว อะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ว่าก็ก็เสียเงินเยอะนะครับ อย่างวันละตีซีวอลรอบหนึ่งอ่ะมันเสียเงินนะครับ แค่ค่าดึง rune นะครับ ดึง rune กลับมา ดึงเน้นนะครับ ดึง rune กลับมาเนี่ยเกือบ สิบ ล้านได้นะครับ เพราะมันเยอะมาก artifact ผมต้องดึงทั้ง rune ทั้ง artifact เนี่ยมันมันแบบหนัก การมันการดึง rune กับ artifact กลับมาทีต่อซีกหนึ่งอะประมาณเกือบสิบล้านนะ แบบจะอ้วกนะอืมจริง ก็ตีกลมๆไปประมาณสัก เดือนละนะครับเอ่ออาทิตย์ละนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ล้านกับค่าแค่ดึงดึง rune กับโหลด rune เฉยๆนะประมาณนั้นนะครับผมซึ่งต้องบอกตรงๆว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับวันใช้บ่อยมากนะครับผมแล้วก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่รู้สึกว่ามันแบบมันโอเคอะเพื่อนๆมันทำให้เราประหยัดเวลาเยอะขึ้นบริหารอะไรต่างๆ ได้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ว่าข้อเสียมีนะ ข้อเสียไม่เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นครับไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะมันจริงๆมันเหมาะแหละ แต่การดึง rune เข้าดึง rune ออกเร็วเยอะเกินไปเนี่ยมันทำให้ตัวของ mana เนี่ยถูกสูญเสียไปเยอะมากกำลังการหา mana ของผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับถ้าจะทำก็คิดดูดีๆนะครับคิดดูอีกครั้งนะฮะไม่งั้นเนี่ยอาจจะบอกได้เลยว่าหมดดากแล้วผมบอกตรงนะผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะผม see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย